สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนผาสุก วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด มื้อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้าบ่เข้าพี่น้อง ก็มีแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์หกตัวเน้นของเพิ่น เลขมันออกสองศูนย์ศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะเลขออกศูนย์สองสองศูนย์ เลขมันออกตัวเดียว ศูนย์อื่นก็บ่ออกก็มีแต่ศูนย์สองสองศูนย์ อ่ะมาตามกันต่อ ของเซียนผาสุก ลาวพัฒนาเซียนผา
ตั้งแต่เลขวิ่งพี่เนาะ
เอาครับ ครับเอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับจากเสียบประสุมด้วยครับเด้อ
ครับ
เอออยากเอาแนวทางมันวันที่ยี่สิบแปดไหนนะคุณพ่อ
ครับผม
เอฟซีมันพีนะเบิ่งทางเถอะมันแมนเนาะ
ครับ
ผมจะเลขวิ่งไปก่อนนะคุณพ่อเด้อเลขวิ่งสองตัวเด้อ
ครับ
เออเลขวิ่งนี่มีแปดกับเจ็ด
ครับผม
ผมมาที่ผมจะจับคู่เลขไอ้สองตัวบนให้ก่อนมีเจ็ดแปด ศูนย์เก้า แล้วก็เก้าแปดเนี่ยวงกลมเก้าแปดคุณพ่อมีสามหาง บาดนี้ก็สองตัวล่างคุณพ่อมีเจ็ดศูนย์
ครับ
แปดสี่ ศูนย์แปดในวงกลมแปดสี่คุณพ่อ
ครับ
อ่าแล้วผมจะจับสามหางสามหางให้เด้อมีศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็สี่ศูนย์เก้า แล้วก็สี่เก้าแปดในวงกลมสี่เก้าแปดแล้วคุณพ่อมีทั้งเบิดยางละสามหางคุณพ่อ
บนสามบนสามหางล่างสามหางเนาะครับเนาะ
ครับบนสามหางละสามหางแล้วก็สามตัวกับสามหางคือกัน
ครับ
ครับครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เมื่อนี้นะเอามาทั้งเถื่อมันเปลี่ยนเพราะว่าผมก็ไปตามสูตรของคุณพ่อเนาะ
ครับแมนอยู่ครับเพชรตามสูตรเลขเลขงวดวันหนึ่งขั้นศูนย์มามาหลายก็สิเข่าอยู่เนาะครับเนาะ
จักแล้วเนาะผมก็หลงว่า <laughs> ในจังมักของเอเล่มาเนาะคุณพ่อ
เอ่อ ศูนย์จังไดก็ดอกกระเดีย
แต่ว่าไทม์ไลน์ของมันตามที่ผมเคยไล่ไล่ไล่เบิ่งย้อนหลังเนาะมันก็มันมักสิบ่ตามได้ตามมีสูตรมาแล้วแต่ว่าในสูตรผมมันมีติดมานะผมก็เลยเอาไว้นะ
อืม ครับแมนผมว่าผมว่าสิไปบ่หมดแล้วศูนย์นี่ มันหลายอุบะมาหลายอุบาทเว้ย
เพราะว่ามันออก งวดที่มันออกศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้านี่มันออกอันเลขล่างศูนย์ศูนย์นะมันก็ มันตามมาอยู่ในงวดถัดมาอยู่ในคุณพ่อตามมางวดหนึ่งมันมาออกศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งอะนะ
ครับ
เลขล่างเป็นศูนย์เจ็ดจากนั้นมามันก็เว้นว่างมาสองงวดแล้วมันจะมาศูนย์ศูนย์สองนี่นะมันมันมันสิขามมาทางสั้น เออก็ลองลองเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
จังใดก็ขอให้ซีคุณพ่อคุณแม่ผู้อยู่ทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อเฮงๆปังๆในงวดวันที่แปดเด้อครับเด้อขอให้โชคดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องแคปเอาไหมได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาขีดท่วน ของเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้แปดกับเจ็ด เลขวิ่งนี่เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่จับคู่ แต่จับคู่เพิ่นแยกให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่เลขวิ่งนี่เพิ่นให้เป็นบนล่าง ถ้าพี่น้องมักแปดหรือมักเจ็ดก็เรียกเอาหรือว่าขีดรูดทั้งสองตัวก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ส่วนบนนี่ก็คือเจ็ดแปดศูนย์เก้าแล้วก็ เก้าแปด เพิ่นวงให้ที่เก้าแปด ส่วนเลขสามตัวสามตัวบนนี่ก็คือศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดได้พี่น้อง เพิ่นวงกลมให้ที่ สี่เก้าแปด ส่วนล่างนี่ก็คือเจ็ดศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์แปด เน้นวงกลมที่แปดสี่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผมเอามักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมานกันสู้ผู้สู้คนเด้อ รวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม